สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านมาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินพามาชมกับรถกระบะแก่งๆนะคะ อึดถึกทนค่ะ คันนี้เป็น อีซูซูดราก้อน นะคะ สองพันแปดร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ SLX นะคะ รถสวยสภาพดีค่ะ ได้รับความนิยมอยู่เลยนะคะ พวงมาลัยเป็น power กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็นภาษีพรบไม่ขาดค่ะทุกท่าน คันนี้ราคาหลักหมื่นเท่านั้นด้วยนะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือจะผ่อนก็ได้ เอ๊ยยังไงกันใช่ไหมคะทุกท่าน สนใจนะคะ ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เอกสารเล่มชุดโอนมีให้ครบค่ะ เป็นรถบ้านแท้สภาพพร้อมใช้งาน ขับขี่ได้สบายจะเข้าไร่เข้าสวนค้าขายการบรรทุกหนักนะคะ สู้ได้ทุกงานค่ะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจติดต่อไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในตอนนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ